การเมืองสีขาวหรือว่า clean election นะครับ ผมให้ความหมายไปที่คำว่า free and fair election นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วสองคำนี้เป็นคำที่มีความหมายมากๆ ความอิสระความยุติธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นอิสระจากพันธนาการทางครอบครัว การครอบงำทางความคิด การครอบงำทางด้านเศรษฐกิจ หัวใจหลักสำคัญของการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยคือเป็น free man นะครับคือเรียกว่าไม่ได้มีพันธนาการผูกมัดไม่ว่าจะเป็นการเงินเศรษฐกิจทางสังคม ที่จะทำให้เขานั้นมีความจำเป็นที่จะต้องโหวตเลือกในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ซึ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากที่เราควรจะต้องพัฒนาให้เกิดขึ้นในสังคมประชาธิปไตยของไทย ในการพัฒนาให้เกิด clean election คือทำให้ประชาชนนั้นหลุดออกจากพันธนาการ ให้เขาเป็น free man แล้วก็สามารถที่จะลงคะแนนเสียงเลือกได้ด้วยตัวของเขาเองนะครับ แล้วก็เลือกที่นโยบายเป็นหลักไม่ใช่ตัวบุคคล นะครับ ผมคิดว่าการโปร่งใสแล้วก็ตรวจสอบได้เนี่ยหัวใจหลักสำคัญอยู่ที่ประชาชนครับ เพราะประชาชนเนี่ยคือเจ้าของอำนาจอธิปไตยที่แท้จริงนะครับ แล้วก็ประชาชนจำนวนมาก นะครับสามารถที่จะเป็นผู้ร่วมตรวจสอบนะครับและเป็นผู้ร่วมทำให้เกิดความโปร่งใสได้ดีที่สุด นะครับหน่วยงานภาครัฐก็ดีนะครับหรือหน่วยหน่วยงานภาคอิสระก็ดีที่พยายามที่จะตรวจสอบภาคการเมืองนั้น ลำพังเพียงแค่หน่วยงานนั้นคงไม่พอนะครับต้องอาศัยพลังจากพี่น้องประชาชนนะครับที่ช่วยกันร่วมกันจับตามองนะครับหกสิบล้านคู่ของสายตานะครับช่วยกันจับตามองปัญหาต่างๆแล้วก็ พยายามต้องอดทนครับอย่ายอมแพ้กับการทุจริตคอร์รัปชันผมคิดว่าพลังของประชาชนจะเป็นส่วนสำคัญที่สุดที่ทำให้เกิดความโปร่งใสและก็แก้ปัญหาเรื่องคอร์รัปชันได้ครับ